เอามาดูข้อ 4 หน้า 185 สำหรับการเคลื่อนที่ของลูกกลมโลหะในน้ำมันหล่อลื่นนั้น จะมีแรงกระทำต่อลูกกลมโลหะคือแรงลอยตัว แรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงและแรงหนืดจากน้ำมันจงบอกข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง เหมือนเดิมวาดรูปก่อน มวลนี้มีแรงเนื่องจากแรงลอยตัวทำให้มันลอยขึ้น มีแรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงดึงให้มันดึงลง และมีแรงหนืดต้านการเคลื่อนที่ตกของมัน แบบนี้ นี่คือทิศของแรงทั้ง 3 แรง ทีนี้ให้มาพิจารณา 1 2 3 4 ข้อ 1 หลังจากที่ลูกกลมโลหะเคลื่อนที่ได้ระยะหนึ่ง ลูกเหล็กนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เพราะแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ถูกไหม ความเร็วคงตัวเนื่องจากแรงลัพธ์เป็นศูนย์เนื่องจากความเร่งลัพธ์เป็นศูนย์ เนื่องจากแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ถูกไหม ความเร็วคงตัวเมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์ แรงลัพธ์เป็นศูนย์หมายความว่าหมายความว่าซิกมา F เท่ากับ ma เท่ากับ0ถูกไหมล่ะ ก็ถูกนะ ข้อ 1 ถูกเลย อยู่ข้อ 2 3 4 ผิดไหม ข้อ 2 หลังจากที่ลูกกลมเหล็กเคลื่อนที่ได้ระยะหนึ่ง ลูกกลมเหล็กจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เพราะแรงลัพธ์ที่กระทำมีค่าไม่เป็นศูนย์ ถ้าเกิดแรงลัพธ์ที่กระทำมีค่าไม่เป็นศูนย์หมายความว่า ความเร่งมี แปลว่ามีความเร่ง ถ้ามีความเร่ง ความเร็วจะคงตัวไหม ก็ไม่คงตัวดังนั้นข้อนี้ก็ผิดข้อ 2 ผิด ที่ข้อ 3 ข้อ 3 เขาบอกว่า ในช่วงต้นของการเคลื่อนที่ ลูกเหล็กเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง และเนื่องจากแรงโน้มถ่วงแปรผันตรงกับความเร่งนี้ ใช่ไหม มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ในตอนแรกเลย มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง และความเร่งนั้นมันเป็นความเร่งที่ลดลงเรื่อยๆ ทีนี้แรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงคืออะไรก็คือน้ำหนัก น้ำหนักหาได้จาก mg mg จะแปรผันตรงกับความเร่งนี้ไหม ไม่แปรนะ เพราะว่าความเร่งนี้เป็นความเร่งที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของลูกเหล็ก ส่วนค่า g เป็นความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั้นไม่เกี่ยวกันเลยนะนั้นแล้วตัวนี้ก็ผิดไป ทีนี้ข้อ 4 ข้อ 4 ในช่วงต้นๆของการเคลื่อนที่ลูกเหล็กเคลื่อนที่ด้วยความหน่วง ถูกไหม ความหน่วงก็คือความเร่งที่ลดลงเรื่อยๆ ก็แปลว่าถูก เพราะ มันคือความเร่งที่ทำให้ความเร็วลดลงอ่ะมันคือความหน่วง ใช่ไหม ใช่ไหม ความหน่วงคือความเร่งที่ทำให้ความเร็วลดลงแต่ทีนี้เมื่อมันเคลื่อนที่จากผิวของเหลวลงมาเนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะความเร็วไม่ได้ลดลงดังนั้น มันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความหน่วงผิดนะมันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความหน่วง มันเคลื่อนที่ด้วย ความเร่งที่ลดลงแต่ความเร่งที่ลดลงนี้ไม่ใช่ความหน่วงเพราะมันไม่ได้ทำให้ความเร็วลดลง เพราะแรงลัพธ์ที่ทำต่อ ลูกกลมเหล็กมีขนาดลดลง แรงลัพธ์มีขนาดลดลง ความ แรงลัพธ์จะมีขนาดลดลงจริงเนื่องจากความเร่งของเรามันลดลงไงแรงลัพธ์มันก็เลยลดลง ดังนั้นข้อนี้จะถูกแค่ส่วนหลังส่วนด้านหน้าผิดนะก็รวมก็คือผิดอย่างเดียวนะดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือ ข้อ1ถูกที่สุด ต่อมามาดูหน้า186ข้อ1เมื่อเราหย่อนลูกเหล็กขนาดเล็กลงในหลอดทดลองเป็นหลอดแก้วที่สูงบรรจุสารละลายชนิดหนึ่งปรากฏว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งลูกเหล็กเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวณจุดนี้ตามหลักฟิสิกส์แล้วอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ควรใช้หลักการใด ควรใช้หลักการใดเอ่ย ซิกมา F เท่ากับ ma และเท่ากับ0เนี่ยเป็นหลักการใด ซึ่งซิกมา F ก็หาได้จาก พิจารณามวลก่อนมวลมี น้ำหนักดึงลงมีแรงพยุงดึงขึ้นแล้วก็มี แรงหนืดสวนขึ้นแบบนี้แปลว่าซิกมา F ก็หาได้จาก FB บวก F ลบ W มีค่าเท่ากับ0ซึ่งหมายความว่า FB ที่บวกกับ แรงหนืดเนี่ย แรงพยุงบวกกับแรงหนืดมีค่าเท่ากับ น้ำหนัก ซึ่งแรงทั้งสองฝั่งนี้เท่ากัน แรงขึ้นเท่ากับแรงลงดังนั้นมันก็คือ สมดุลของแรงนั่นเอง ทีนี้ข้อ 5ข้อว่าลูกปิงปองกำลังลอยขึ้นจากก้นผิวน้ำอันนี้ลอยขึ้น ลูกปิงปองนั้นลอยขึ้นจากก้นผิวน้ำในขณะที่ลูกปิงปองมีอัตราเร็วไม่คงที่ เมื่อมีอัตราเร็วไม่คงที่แปลว่ามีความเร่ง ผลของความหนืดของน้ำทำให้ความเร็วและอัตราเร่งของลูกปิงปองเปลี่ยนแปลงอย่างไร เมื่อลูกปิงปองเคลื่อนที่ขึ้นนักเรียนเคย เอาอะไรไปปล่อยในน้ำไหมคือปล่อยให้มันลอยขึ้นอ่ะ ตอนที่ขณะที่มันกำลังลอยขึ้น ความเร่งมันจะมีน้อยทำให้ความเร็วมีน้อยในตอนแรก ทีนี้พอมันใกล้ถึงผิวน้ำปรากฏว่า ความเร่งและความเร็วของมันเพิ่มขึ้น มันจะลอยเร็วขึ้นเมื่อใกล้ถึงผิวน้ำ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยสรุปได้ตามข้อ 1นะอัตราเร็วและความเร่งนั้นเพิ่มขึ้น มันจะลอยเร็วขึ้นเร็วขึ้น เมื่อมันลอยขึ้นมา มันจะลอยเร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่ว่าเวลามันตกลงเนี่ย มันก็ตกเร็วเหมือนกันใช่ไหม ตอนมันตกมันก็ตกเร็ว ตอนมันลอยขึ้นก็ลอยขึ้นเร็ว ข้อ 36 36 เราปล่อยวัตถุทรงกลมตันที่ผิวน้ำ วัตถุนี้จมลงและมีความเร็วปลายเท่ากับ VA ถ้าเกิดปาวัตถุรูปร่างเดียวกันลงในแนวดิ่งทำให้ความเร็วต้นมีค่ามากกว่า0ที่ผิวน้ำ วัตถุดังกล่าวจะจมลงด้วยความเร็วปลายที่เท่ากับ VB จงหาข้อสรุป ความเร็วปลาย ความเร็วปลายมันคงที่ ดังนั้นแล้ว VA จะเท่ากับ VB เนื่องจากความเร็วปลายคงที่ มีข้อเดียวก็คือข้อ3นี่ข้อ 37 ข้อ 37 บอกว่าตามรูปนี้ข้อใดจงพิจารณาว่าข้อใดถูกต้อง มีช้อย 1 2 3 4ช้อยข้อ 1 เขาบอกว่า แรงที่กระทำต่อลูกกลมพลาสติกเป็นดังรูป โดยที่ FB คือแรงพยุง F คือแรงหนืด ส่วน W คือน้ำหนัก ถูกไหม ทิศของแรงถูกไหมทิศของแรงถูกแล้วนะครับ ทิศของแรงพยุงถูกก็คือต้องพุ่งขึ้นด้านบน ทิศของแรงหนืดก็ต้องตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุในของเหลว ส่วนน้ำหนักก็ดึงลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วข้อ 1 ก็ถูกต้อง ทีนี้2 3 4 ผิดยังไง 2 3 4 ผิดไหม เขาถามว่าข้อใดถูกนะแปลว่าโจทย์มันน่าจะผิดนะดูกราฟ กราฟเป็นกราฟของความเร็วกับเวลาถูกหรือเปล่า ความเร็วตอนแรกเป็น0จากนั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนคงที่ แปลว่ากราฟก็ถูก ข้อ 2 ก็ถูกเหมือนกัน เพราะกราฟถูก ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 แรงหนืดของกลีเซอรอลจะแปรผันตรงกับความเร็วยกกำลังสองดูสูตรแรงหนืด แรงหนืดมีค่าเท่ากับ 6 เท่าของความหนืด คูณกับค่าพาย คูณกับรัศมีของวัตถุ คูณกับความเร็วในการเคลื่อนที่ ถ้าเกิดพิจารณาระหว่างแรงกับความเร็ว แรงจะแปรผันตรงกับ ความเร็วเฉยๆดังนั้นข้อนี้ผิดนะไม่ใช่ยกกำลังสอง ข้อ 4 แรงหนืดจะแปรผกผันกับอุณหภูมิ ถูกไหม ความหนืดแปรผกผันกับอุณหภูมิ ความหนืดนั้นจะแปรผกผันกับอุณหภูมิแปลว่าถ้าเกิดอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ความหนืดจะลดลงนะข้อ 4 ก็ถูก ดังนั้นโจทย์ข้อนี้น่าจะถามว่าข้อใดผิดมากกว่า เพราะมันถามว่าข้อใดถูกมันถูก3ข้อ แล้วนี่ก็จะจบเรื่องความหนืดนะครับต่อไปจะเป็นเรื่อง พลศาสตร์ของไหล